ไอเนี่ยมันจะไปลิงก์กับกุรอาน จะไปลิงก์กับกุรอาน ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์ ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะห์ที่54อัลลอฮ์บอกว่า Oh you who believe โอ้ผู้ศรัทธาผู้กับผู้ศรัทธา if anyone from you turns back from his faith ถ้าใครเนี่ย หันออกจากความศรัทธาของตัวเองเพราะว่าหันหลังให้อัลลอฮ์ then Allah will bring a people อัลลอฮ์จะเอาใคร แปลว่าอัลลอฮ์เอาคนที่จะให้มีความศรัทธาอีกกลุ่มหนึ่งมา ลักษณะของผู้ศรัทธาคือ people whom he loves คนที่อัลลอฮ์จะรักอัลลอฮ์จะเอามาแทน and who love him และรักอัลลอฮ์และลักษณะคนที่รักอัลลอฮ์และรัก แล้วก็อัลลอฮ์รักเขาคือใคร humble towards the believers ถ่อมตนกับผู้ศรัทธาด้วยกัน จะไม่ประนามผู้ศรัทธา โดยอ้างว่าต้องตักเตือน แต่ว่าหยาบโลนประจาน ชั่วช้า กับผู้ศรัทธา และคนเหล่านี้คือไม่ใช่คนที่อัลลอฮ์รักเป็นคนชั่วเป็นชัยฏอนแต่คนที่อัลลอฮ์รักคือ คนที่ถ่อมตนกับผู้ศรัทธานิ่มนวลกับผู้ศรัทธา ไม่ทำร้ายจิตใจผู้ศรัทธานี่กุรอานนะครับ hard on the disbelievers และแข็งกับผู้ที่ไม่เชื่อในอัลลอฮ์เพราะคนที่ทำร้ายฆ่าเด็กคนที่ทำร้ายผู้ศรัทธาด้วยกันเนี่ย จะแบบหนักแน่นกับพวกนี้ นะครับจะสู้กับพวกนี้ who fight ต่อด้วย who fight in the way of Allah who สู้ ในหนทางของ Allah โดยไม่สน and are not afraid of any reproach of any critic และไม่สนคำ ทัวร์ลงกูไม่สน ทัวร์ลง นี่ลักษณะของคนที่อัลลอฮ์รัก ยืนหยัดในความดี ใครชั่วใครปฏิเสธคำสั่งอัลลอฮ์ทำชั่วกับคนอื่นฆ่าเด็กเอ่ยอะไรเอ่ย กูประนามกูใส่ก่อนเลยแต่กับผู้ศรัทธาเนี่ยนิ่มนวล ไม่ลื่นไม่แบบโอ้โหกู ทำเป็น รู้เยอะ นะครับชัดเจนนะครับก็คือเด็กถูกทำร้าย ผู้ศรัทธาถูกทำร้าย humble ช่วยนิ่มนวลนะครับ อัลลอฮ์พูดต่อ That is a grace of Allah และนั่นคือการที่อัลลอฮ์ให้ Grace บอกว่าอัลลอฮ์ให้ He confers it on whom He wills อัลลอฮ์จะให้กับคนที่พระองค์จะให้ Allah is embracing all knowing อัลลอฮ์ทรงรู้ดีและอัลลอฮ์ครอบคลุมทุกอย่าง นะครับไอเนี้ยเป็นลักษณะ ของ อีกลักษณะหนึ่ง ที่ บอกถึงการ ไม่เป็นพวกนบีคือไม่มีความเมตตาและไม่มีความ respect มันรวมกับตรงนี้ความนี้มันกุรอานอันนี้ชัดกุรอานนี้ชัดเลยใครบอกเลย
เคารพ อืม
พวกนั้นจะเถียงคนกลุ่มนี้พวกนี้จะเถียงว่าตัวเองถูกต้องอยู่ในทางของอัลลอฮ์เถียงไปเหอะไม่เป็นไรมาสุดท้ายก็ต้องร้องไห้ในนรกถ้ามันยังฝืนต่อไปก่อนยังไม่กลับตัวก่อนที่จะตาย นะครับแต่ว่าเด็กโดนฆ่าโดนอะไรกูไม่สนใจ ใครสู้เพื่อเด็กก็เป็นคนชั่วใครสู้ก็ไม่ได้ใครพูดเข้าข้าง เด็กที่ถูกอาธรรมมุสลิมถูกอาธรรมไม่ได้ เลวหมด
มีเบื้องหลังมีเบื้องหลังพวกนี้มีเบื้องหลัง
นะ มีเบื้องหลังอย่างง้นอย่างนี้แต่คนที่ฆ่าเนี่ยกูไม่เคยมีปัญหาเลยพวกนี้เขาไม่ได้
อืมอืมอืม อืมอืม
หัวใจไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาเพราะว่าไม่ได้รู้สึกสงสารอะไรพวกเดียวกันเลยไม่มี
อืมอืม
นะครับ แล้วก็
แต่ถ้าหมาถูกทรมานถูกทิ้งได้
โอ้นะ
สงสาร
โอ้ผู้คนอื่นที่มันชั่วเนี่ยเจ็บหน่อยกูโอ้
สัตว์อ้าวอ้าว อืม อ่า
นะนะพวกนี้นะพวกเดียวกันเนี่ยโอ้แต่ว่าผู้ใหญ่สอนกู ถอยใส่
อืม
ไม่เคยให้เกียรติผู้ใหญ่พวกนี้ท่านนบีบอกไม่ใช่ พวกเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พิจารณาดูตัวเองเนี่ย แล้วก็เห็นว่ามันเข้าข่ายนะรีบๆออกจากกลุ่มพวกนี้ไปดีกว่า นะครับเพราะว่า ไปยืนหยัดเพื่อมันชัดขนาดนี้ก็ไม่ผมก็ไม่รู้จะไปยืนหยัดเพื่อทำไมเราจะเอาสวรรค์กันนะ เราไม่ได้เอาพวก ถ้าเรายังเอาพวกโดยไม่เอาสวรรค์แล้วก็จะไปตามพวกนั้นนะครับอ่ะอันเนี้ยคือลักษณะของสำคัญมากอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่พวกนบีพวกนี้ชอบคิดว่าตัวเองเป็นพวกนบี แต่ว่าไม่ใช่ นะครับ อันนี้ข้อต่อมา whoever calls to fight to or fights for tribalism ท่านนบีบอก he is not one of us เขาไม่ใช่พวกของเรา who calls to tribalism tribalism คือเผ่าคูเรียกร้อง ในเผ่าของตัวเอง
พรรคพวก
พรรคพวกตุก
พรรคพวกอ่ะ
พวกกูตระกูลกูกลุ่มกู
เดี๋ยว ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็ nationalism หรือแบบ อ่า
กลุ่มพวกกูมันไม่ดูว่าผิดถูกหรือว่าอะไรเลยกูเอาพวกกูถูกพวกกูทำอะไรก็ต้องถูกไม่ดูว่าพวกกูตกลงทำบาปหรือดีไม่พวกกูยังไงต้องถูก
อ่า อืม อืม อืม
เนี่ยคือ tribalism กลุ่ม tribe เผ่าพวกกู he is not one of us พวกนี้ไม่ใช่พวกเรา
อืม
who fights for the sake of tribalism ที่ต่อสู้ยืนหยัดเพื่อพวกพ้องตัวเองโดยไม่สนใจว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง he is not one of us who dies following the way of tribalism เขาไม่ใช่พวกของเราต่อให้ปากบอกเป็นมุสลิมนะ ต่อให้บอก ปากกูตาม ซอฮาบะห์ ตามนบี แต่ถ้าตายในลักษณะเอาพวกตัวเองไม่สนใจไม่ทำตามที่ท่านนบีสั่งนะครับ who follow the way of tribalism เอาเผ่าเอาพวกกูเนี่ยถ้าตายลักษณะนั้นนะท่านนบีบอกไม่ใช่พวกกู ไม่ใช่พวกกู This condemns prejudice นี่คือการประนามความลำเอียง prejudice ใช่ไหมลำเอียงใช่ไหม
อืม
and nationalism that divides Muslim แล้วก็การแบ่งชาติ แบ่งเผ่า แบ่งพันธุ์โดยไม่สนใจว่า อะไรถูกผิด
ซึ่งจริงๆอ่ะ ไอ้ปัจจุบันก็คือคนอื่นมาแบ่งให้แหละ มันแบ่งตามที่คนอื่นแบ่งให้แล้วเราก็โอ้ กันเราก็ กลายเป็นคนละพวกไปเลย
อันนี้เข้าข่าย ผมคิดว่ามันเข้าข่ายการแบ่งอิสลามเป็นกลุ่มๆด้วยนะ
อืมอืม
แบ่งเผ่าๆกูเป็นพวกคณะนี้
ใช่
กูเป็นพวกคณะนู้น บอกว่าเรียกเป็นมุสลิมไม่ได้
อืม
มุสลิมท่านนบีเรียกตัวเองมุสลิมนะ
ไม่พอไม่พอ
พวกนี้บอกว่าเราเรียกมุสลิมไม่ได้
อ่า
แปลว่าด่านบีด้วย
อ่า
ผมว่า เพราะท่านนบีเรียกว่าตัวเป็นมุสลิม
อ่าอ่า
ต้องเป็นชื่อนี้ต้องเป็นชื่อนั้น
อ่า
ไม่งั้นมึงเป็นชาวนรก
อ่า
พวกนี้เผ่าเรียกเป็นกลุ่มของตัวเอง นะครับและใครยืนหยัดเพื่อการเป็นเผ่ากันเป็นกลุ่มเป็นอะไรพวกนี้ไม่ใช่พวกเรา
อ่า
เพราะท่านนบีบอกว่า
อืม
ฉันเป็นมุสลิมซอฮาบะห์บอกฉันเป็นมุสลิม ไม่เคยมีชื่ออื่นประกบ
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งที่บอกท่านนบีบอกไม่ใช่พวกเรา
อืม
Whoever turns a wife against her husband
อันนี้ข้อต่อไปละ
ไอ้นี่ อันนี้ข้อต่อมาละ
อ่า
ท่านนบีบอกว่า he is not from us who turns a wife against her husband ใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำให้เมียเขาเนี่ยมีปัญหากับผัวทำให้เมียเนี่ยต่อต้านผัว พวกนั้นไม่ใช่พวกของเรา or a slave against his master หรือว่า คนใต้การบังคับบัญชานี่ใช้คำว่า slave ก็คือทาส ภายใต้เลยนะ สมัยนั้นมีทาส ให้ต่อต้าน นายของเขา แปลว่าคนใต้การบังคับบัญชาเนี่ย ใครไปทำให้ต่อต้าน ผู้บังคับบัญชาเนี่ยแปลว่าอามิดเนี่ยแปลว่าผู้นำเนี่ย ใครนี่เป็นยุแยงตะแคงรั่วเขาเรียกเนี่ย ทำให้เขาแตกกันอย่างเงี้ย เอาเมียให้แตกกับผัว เอา เขาเรียกอะไรนะ subordinate เนี่ยอะไรนะ คนใต้การบังคับบัญชา
ใต้บังคับบัญชา อ่าอ่า
ทำให้ ไปเขาไปต่อต้านกับ
ผู้นำ
ผู้นำ ท่านบอก he's not one of us นี่ไม่ใช่พวกเรา
อืม อืม อืม
ไม่ใช่พวกเรา นี่มันมีอย่างงี้
จริงๆ slave against his master นี่ คือนั่นแหละ เหมือน บางคนเขาไปตีความว่า บางทีมีประท้วงมีโน่นนั่นนี่ บางคนแต่บางคนก็โอเวอร์ไปคือเอาอันเนี้ยมาประณามอีกพวกหนึ่งทั้งที่แบบ บางทีมันมีความอาธรรมเกิดขึ้นหรืออะไรต่างๆหรือผู้นำไม่ใช่ มุสลิมอะไรเงี้ยมีการประท้วงเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันเป็น ผมอาจจะพูดคนละเรื่องแต่ว่าเนี่ยแหละการไปก่อวอร์ดให้ คนใต้บังคับบัญชา มีอะไรฮึกเขาเรียกอะไรว่าฮึกเหิมหรือว่าอะไรวะ
กบฏ
กบฏ กับผู้นำ
กบฏ มิวตนี่
อืม
เนี่ย
อืมกับ
มันไม่ใช่พวกเรา